เสียงดนตรีเปิดเบาๆ พร้อมภาพของ Volvo XC เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก วิ่งผ่านเมืองยามค่ำคืนอย่างสง่างาม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับรถ SUV หรูระดับเรือธงจากค่ายสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย และเทคโนโลยีสุดล้ำกับ สองพันยี่สิบหก Volvo XC เก้าสิบ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งในด้านดีไซน์ระบบขับเคลื่อน และเทคโนโลยีขับขี่อัจฉริยะที่ยกระดับมาตรฐานของรถยนต์ไฟฟ้า และไฮบริดระดับพรีเมียม ให้สูงขึ้นกว่าที่เคย รูปลักษณ์ภายนอกของ XC เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าหรูเรียบและมีระดับในแบบฉบับสแกนดิเนเวียนที่โดดเด่น ไม่เหมือนใครตัวรถใช้ดีไซน์ใหม่ ที่ผสมผสานความทันสมัยเข้ากับเอกลักษณ์เดิมอย่างไฟหน้า ต่อ S-Hammer ที่ได้รับการปรับโฉมให้เฉียบคมกว่าเดิม พร้อมไฟท้ายแนวตั้งทรงใหม่ ที่ยาวขึ้นดูสง่างาม ยามเปิดไฟในตอนกลางคืนตัวถังมีเส้นสายที่เรียบหรูแต่ดูมีพลังฝากระโปรงหน้าทรงยาว ให้ความรู้สึกหนักแน่น และกระจังหน้าแบบปิดบางส่วนที่สื่อถึงการก้าวสู่ยุคไฟฟ้าเต็มรูปแบบล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความประทับใจแรกคือ ความหรูหราที่เรียบง่าย สไตล์สแกนดิเนเวียนแท้ๆวัสดุทุกจุดเลือกใช้ของคุณภาพสูง ทั้งไม้ แท้หนังแท้ และอลูมิเนียมขัดมันเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้โอบรับสรีระอย่างสมบูรณ์แบบ และให้ความสบายในทุกการเดินทางพื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง เจ็ด ที่นั่ง พร้อมเบาะแถวที่ สาม ที่กว้างขึ้น และพนักพิงปรับได้ระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารเพิ่มความอบอุ่น และบรรยากาศสุดหรู หน้าจอระบบสัมผัสกลางขนาดใหญ่แนว ตั้งแบบใหม่ ใช้ระบบปฏิบัติการ Google Built-in ที่สามารถควบคุมได้ด้วยเสียงผ่าน Google Assistant และแผนที่ Google Map ที่เชื่อมต่อเรียลไทม์ได้อย่างแม่นยำระบบเสียงจาก Bose Wilkins ให้เสียงรอบทิศทางคุณภาพระดับสตูดิโอพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบใหม่ พร้อมจอแสดงผลดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลครบทั้งการขับขี่ และพลังงานของระบบไฮบริดหรือไฟฟ้า พูดถึงขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Volvo XC เก้าสิบ มาพร้อม สอง ทางเลือกหลักคือ Plug-in Hybrid Recharge และรุ่น อี วี ไฟฟ้าล้วนรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ สองจุดศูนย์ ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้พละกำลังรวมกว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า แรงม้าแรงบิด เจ็ดร้อยเก้า นิวตันเมตร สามารถขับขี่ด้วยไฟฟ้าได้ไกลถึง เก้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการขับขี่แบบปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ในชีวิตประจำวัน ส่วนรุ่นไฟฟ้าล้วน Pure Electric ถือเป็นก้าวสำคัญของ Volvo ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อนมอเตอร์คู่แบบ เอ ดับเบิลยู ดี ให้กำลังมากกว่า ห้าร้อย แรงม้า และแบตเตอรี่ความจุสูงกว่า หนึ่งร้อย กิโลวัตต์วิ่งได้ไกลกว่า ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งรองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่ชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ สามสิบ นาที ระบบกันสะเทือนแบบถุงลม Air Suspension ถูกปรับจูนใหม่ ให้ทั้งนุ่มและแน่นในเวลาเดียวกัน สามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้อัตโนมัติตามสภาพถนนไม่ว่าจะขับในเมืองทางไกลหรือถนนขรุขระ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคง และเงียบกว่าที่เคยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าแบบปรับตามความเร็วช่วยให้ควบคุมง่ายในเมือง และมั่นใจบนความเร็วสูง ด้านความปลอดภัยแน่นอนว่านี่คือสิ่งที่ Volvo ไม่เคยพลาด เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบภายใต้ชุด Volvo Safe Space เทคโนโลยีทั้งระบบช่วยขับ Pilot Assist ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนมุมอับสายตา กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยจอดอั